นางเอกตัวท็อปเบลล่าราณีหลังเป็นโสดออร่าความสวยยิ่งพุ่งแรงมาก ล่าสุดมาเปิดใจในรายการ Woody เอฟ เอ็ม พูดถึงชีวิตการทำงานที่ต้องเป๊ะ ใส่ใจทุกรายละเอียด เพราะส่วนหนึ่งเป็นคนคิดเยอะ และเคยเป็นคนที่ขาดความมั่นใจในตัวเองมาก่อน ณ ตอนนี้ขอโฟกัสเรื่องงาน เมื่อถูกถามว่าเป็นคนที่ต้องเป๊ะไหมกับชีวิตในการทำงาน เบลล่าตอบถ้าทำงานเป๊ะไม่เชิงเป๊ะหรอก แต่ว่าเป็นคนที่ค่อนข้างใส่ใจรายละเอียด เหมือนเป็นคนช่างสังเกตมั้งคะ อย่างเรานั่งเห็นเขากำลังซ้อมกันอยู่ เราจะดูว่าเขาทำอะไรกัน บางทีหูก็ดันไปได้ยินลูกค้าพูดว่าอยากได้อะไรประมาณนี้ พอเราได้ยินก็รู้แล้วว่าเขาต้องการอะไร เราพอเราเดินเข้าเซตไปก็ตามนั้นและสิ่งที่หนักที่สุดของการเป็นเบลล่าราณีคือ เบลล่าตอบ เมื่อก่อนจะเป็นคนที่ไม่มั่นใจในตัวเอง แถมยังเป็นคนที่คิดเยอะ จะดูเหมือนเป็นข้อเสีย แต่ในความคิดเยอะ นั่นมันคือข้อดีที่ทำให้เราละเอียดมากขึ้น แล้วทีนี้เราจะทำยังไงที่จะทลายความไม่มั่นใจ คือมันคิดเยอะไปหมด ดีที่สุดหรือยัง ดีแล้วใช่ไหมเอาในความคิดเยอะของเรามากลั่นกรอง ว่าเอาเท่านี้ก็พอ สุดท้ายมันก็จะกลมกล่อมออกมาเป็นเราไม่ต้องเพอร์เฟกต์ไปซะทุกอย่าง การหลุดหลุดหรือปล่อยให้มันเกิดขึ้นในโมเมนต์มันก็ดี ถามว่าดูแลชีวิตตัวเองยังไงบ้าง เบลล่าตอบทุกอย่างที่นึกออกเลยค่ะ เพราะว่าทำงานเยอะก็ต้องดูแลสุขภาพ ไม่งั้นเราไปต่อไม่ได้เพราะงานเป็นส่วนสำคัญในชีวิตของเราไปแล้ว ถามในยุคนี้หลายคนบอกจะไม่แต่งงานของคุณเป็นแบบไหน เบลล่ายังไงก็ได้ ไม่จำเป็นที่จะต้องแต่งก็ได้ค่ะ คือถ้าแต่งต้องเป็นอะไรที่เรียบง่าย ต้องเป็นใครที่สบายใจ และถูกถามเรื่องงานกับความรักอะไรมาก่อน เบลล่าตอนนี้ก็งานค่ะเห็นมันเห็นกันอยู่แล้ว แต่ถ้าในวันหนึ่งที่มีความรักแล้วก็คงต้อง balance ยังให้แง่คิดบอกว่าอะไรที่มันเป็นพลังงานลบจะไม่เก็บไว้กับตัว ใครที่รู้สึกไม่โอเค เราจะเอาตัวเองออกมา เรียกได้ว่าทัศนคติคือเลิศจริงๆ ผู้หญิงคนนี้ ท่ามกลางแฟนๆหลังได้ยินข่าวในการเปิดใจในรายการ Woody เอฟ เอ็ม ของเบลล่าต่างแห่ชื่นชมความน่ารักความทัศนคติของเธอกันยกใหญ่เลยทีเดียว